สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะคนสวย
จะไปงานหลานค่ะ รับใบประกาศนะคะ ไปค่ะ
มาคุณตาก็เสร็จแล้ว ไปจ้ะ ไปกับน้องแจงคนสวยวันนี้
ไปกินกินแล้วเดี๋ยวพ่อจะปิดหนัง
ประตู สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ เอาดอกไม้ไปให้หลานๆให้หลานกัน
อ่า
ก็วันนี้หลานรับปริญญา เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้ไปให้เพื่อนอะไรดิเนาะ
นั่นแหละเด้จ้ะ อืมตาแอด ไปแล้ว จ้ะ เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง เดินมานี่กะ ความวุ่นวายก็ความวุ่นวายก็กำลังจะเกิดนะคะ เพราะคนเยอะมาก เอ่อ บ้านเขาบ่เคยมีได้จ้ะกะกะ เบิ่งแต่แอดขนาดเลย <laughs> บ้านเขาก็ส่วนมากก็จะมีแต่ช่อดอกไม้ช่อสองช่ออย่างเงี้ย แต่เป็นพวงมาลัยยังเสียบ่บ่มีจ้ะ เขาเบิ่งกันแล้วก็เว้ากัน อืมก็งอกหัว ก็จะเป็นบรรยากาศจ้า อันนี้ญาติมารอ
Majlis berbahagia ini sesungguhnya yang sangat
แล้วก็มีหลายคณะหลายสีอยู่
Subhanahu Wa Taala. Kami memohon keselamatan perjalanan pulang pada tetamu sekalian ke destinasi masing-masing.
Sekian sahaja daripada kami berdua. Saya Saiful Muhammad Syukur.
อื ม
Saya Salina Abdul Manan.
เย็น นะ
Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Sidang Dewan sekalian dipersilakan untuk berdiri bagi menyanyikan lagu keramat
ฮะ
นะ
Politeknik Malaysia.
ไม่ต้องเดินตามหลังพ่อกลัวเงิน
บรรยากาศเก็บบรรยากาศมาฝากจ้า เดี๋ยวก็คงจะออกมาแต่ว่า อ่าพ่อกับแม่สามารถเข้าไปในหันได้จ้ะสองคนเข้าได้แต่พ่อกับแม่ แต่พ่อออกมาแล้ว เหลือแต่ป้าพากับอาเมล่า ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ออกมาละ แต่โซนข้างบนพุ่นอะงามแต่จะแววฮ้อนเกินไปจ้ะ บ่ขึ้นไป อากาศฮ้อน รถแต่จอดข้างล่างเอ่อคือรถบัสมาจ้ะเพิ่นบ่ให้เอารถขึ้นมาเทิงเพ่ ประตูเปิดแล้วจ้ะ แค่ยืนอยันนี่ก็สบายแล้วเย็น กำลังเดินมาจ้ะ ก็จะมืดๆหน่อยเนาะมันย้อนแสงข้างในไฟสว่าง ทั้งพี่ก็จะนุ่งผ้าถุงนุ่งสิ้นนะจ๊ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก ยายแววก็เพิ่งเห็นครั้งแรกจ้ะ ดูอีกละ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด โอเค ออกมาแล้วจ้าหลานสาวคนสวย เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานแน่ดีใจบ่จ้า
ดีใจ แต่มันหลายโพดมันอาย
ว้าอายเฮ็ดหยังเงินหลาย
บ่มีผู้ใดใส่แหน่
<laughs> อายว่าได้เงินหลายสั้นพี่น้อง อ้าวหนึ่งสองสาม มึงบูถ่ายสิ
ลุงบุญถ่ายยัง ให้ใครถ่ายอ่ะ
ฮ้อนนี่แปลว่าอย่าง ฮะภาษาอย่างมันฮ้อนนี่แปลว่าภาษาเหนือนะ
มันฮ้อนปานัสปานัส
มันพอนปานัสปานัส
<laughs> โอ้ภาษาเหนือนะเจ้า
น้ำเปล่า ม่วงลมอ่ะ
ฮ้อนบ่จ้า เบิ่งหน้าแจ้งเพิ่นซื้อกระเป๋าให้ กันหนึ่งของขวัญ ดีใจบ่นะ
อันนี้ของหินนะ
หลานสาวนี่
อันนี้ของหินนะ อันนี้ของหินนะ
อ่าอันนี้ของอาเมล่าเล็ก
อันนี้ของอเมล่านะ
นี่ของหินนะ
เจอกันวันที่สิบนี้นะ
อันนี้ของน้าแจงนะ
อันนี้ของน้าแจง
อันนี้ของน้าแจง
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ เดี๋ยวอีกหน่อยเราได้ใช้หนี้ลูกเขาอะ
เอาแกะดูหน่อยสิ ของขวัญน่ะ แกะดูหน่อยเป็นอะไร เอามารีวิวหน่อยรีวิว เอฟ ซี หน่อยค่ะ
รีวิวของที่น้องอยากได้
อันนี้อันนี้ของน้าแจงนะคะ
รีวิวของที่น้องอยากได
อ่ะ น้าแจงน้าแจงเขารู้ว่าหลานอยากได้ไงเขาแอบไปซื้อให้
้
แด
รีวิวที่หนูอยากได้ รีวิวที่หนูอยากได้
ว้าว
เต็มบ้านดิ
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าที่หนูอยากได้
กี่พันเนี่ย
ก็สักสาม
สามพันกว่าบาท โอเค ขอบคุณนะแจงมากค่ะ ขอบคุณนะแจงคนสวยนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องร้องแล้วนะ ไม่ต้องร้องอยากได้แล้วนะ ได้แล้ว
จ้ะ อ่าก็เดี๋ยวก็จะพากันไปหาถ่ายรูป อ่าสวยๆแน่แล้วก็จะไปหา เอ่อกินข้าวกินน้ำกัน
เอาวิดีโอเหรอ
รอญาติทางลุงหมูจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์บ่ <laughs> เปิดเพลงมาเล มาเลเซีย อันนี้คือญาติญาติญาติลุงบู อ่าหนึ่งสองสาม